วรรณกรรมล้ำค่าทศชาติชาดก เรื่องราว10ชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ก่อนเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละชาติทรงบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวด เรียกว่าทศบารมี เตชะสุเนมะภูจนาวิเว หัวใจพระเจ้า10ชาติ ชาติที่หนึ่งเตมียชาดก ทรงบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ชาติที่สองมหาชนกชาดก ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมี ชาติที่สามสุวรรณสามชาดก ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมี ชาติที่สี่เนมิราชชาดก ทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมี ชาติที่ห้ามโหสถชาดก ทรงบำเพ็ญปัญญาบารมี ชาติที่หกภูริทัตชาดก ทรงบำเพ็ญศีลบารมี ชาติที่เจ็ดจันทกุมารชาดก ทรงบำเพ็ญขันติบารมี ชาติที่แปดนาถพรหมชาดก ทรงบำเพ็ญอุเบกขาบารมี ชาติที่เก้าวิทุระชาดก ทรงบำเพ็ญสัจจะบารมี ชาติที่10เวสสันดรชาดก ทรงบำเพ็ญทานบารมี